สวัสดีครับพ่อแก่นครับ
สวัสดีครับพ่อแกนคร
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดี
ับ
ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มาหอนเป็นเขียนอย่างเดียวที่มาขอเลขคือเขียนอย่างเดียวดิ
อ่าเขียนอย่างเดียวแค่กันว่าจะให้คือให้เลย
เนาะพอดีกันผมก็กินข้าวเยี่ยมนะพอเนาะ
แม่นแม่นหัวที่กินข้าวอิ่มหัวตั้งแต่เนี่ย
ครับเที่ยงพอดี อืม เว้นใดหลังจากที่ ให้เลข อ่าวิ่งไปแล้วเนาะ
อืมอืม
เมื่อนี้ที่จับคู่ให้บอกพอ
เออมันนี่จับคู่ให้พร้อมแล้วก็ให้เรียกความฝันพร้อม
โอ้ฝันแล้ว
อืม ฝันแล้ว
ฝันประกอบตัวเลขความเรียบร้อย
ฝัน เออฝันฝันสองคืนฝันสองคืนมันจะจะคอนกับเลขความฝันพร้อมอืมอืมอ่า
ครับผม อ่าเดี๋ยวค่อยว่ากันในในส่วนเลขความฝันเอาจับคู่สักกัน
อืมอ่า จับคู่กันเนาะ
อยากเห็นเลขจับคู่แล้วละบาดนี้
จะเห็นเลขจับคู่กันบ่
ครับผม
เออเลขจับคู่วันนี้เนาะ
ครับ
อ่าอ่า ตามให้ไปแล้วก็คือให้ไปแล้วคือตัวใดก็เป็นตัวนั้นบ่มีเพี้ยนหนีไปไส
ครับ บ่มีเพี้ยนหนีไปใส่
แม่น
เวียนไว้แต่สิฝันเป็นจังไดเท่านั้น
แม่นเออแล้วความฝันนี่ต่างหาก
ครับ
อ่า อ่าจะให้วิ่งหนึ่ง
ครับ
อืม
วิ่งหนึ่ง
เด้อวิ่งหนึ่งเด้อ
ครับ
แล้วก็วิ่งสาม
วิ่งสาม
คือเก่าความวิ่งนี่คือวิ่งตัวเก่า
ครับวิ่งหนึ่งก็วิ่งสาม หาวันนี้สิจับคู่ในส่วนของเลขหนึ่งกับเลขสามบัตร
เอออ่า
ครับผมหนึ่งสิจับคู่ใส่หยังรุ่นเบิ้งครับพ่อพี่น้องสามสิจับคู่ใส่หยัง อ่า
อ่าวิ่งศูนย์วิ่งหนึ่งและวิ่งสาม
ครับ
แล้ว ถ้ามาด้วยกันก็คือสามหนึ่งเม็ดเดียวเนาะ
สามสิบเอ็ดเมตรเดียว
อืมสามสิบเอ็ดเม็ดเดียว
ครับ
ถ้ามาด้วยกันก็สามสิบเอ็ดเม็ดเดียว
ถ้าเกิดมันมาว่าน้ำกันบัดนี้มันสิมาจับคู่ซุ่มนี้
ถ้าประมาณกันจะจับคู่ให้เด้อ
ครับ
จับคู่ให้ อืมอ่า จะจับคู่ให้ถ้าว่ามาด้วยกัน งวดนี้ จะหลายตัวอยู่
ครับ
ห้าแล้วก็หกตัว
จำจำเห็นว่าหลายแล้วว่าแต่มันถือเนาะ
เออเอาเออบ่หลายตัวเออ <coughs> หนึ่ง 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 หนึ่งหนึ่งอ่า
ครับ
สามหกตัวเออเรียนนั่นจะเอาไปเลขเป็นเลขความฝันเนาะ
ครับผม
เลขความฝันจะมาด้วยกันพร้อม
ครับ
อ้าวถ้าหากว่าสามหนึ่ง ถ้ามาด้วยกันต้องเป็นสามหนึ่งเม็ดเดียวถ้าไม่มาด้วยกันจะจับคู่ให้เด้อ อ้าวจะจับคู่ให้
ครับผม สามเก้า
สามเก้า สามเจ็ด
สามเจ็ด
สามหก
สามหก
สามห้า
สามห้า
สามสอง
สามสอง
สามศูนย์
สามศูนย์
เออจะมีครู
ขันมารักสามถือแล้วเลข
ที่ ธรรมะหลักสามเด้อแต่อยู่นี่นี่เด้อ
ครับ ครับผม
เออถ้า เอฟ ซี ทุกท่านถ้าเห็นแล้วว่าชอบตัวใดมักตัวใดจัดอยู่ในนี่
ครับ
อ้าว
กับพี่นิด
ถ้าหนึ่งก็ต้องเป็นเก้าหนึ่ง
ครับเก้าหนึ่ง
เออเจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
หกหนึ่ง
หกหนึ่ง
ห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่ง
แล้วก็สองหนึ่ง
สองหนึ่ง แล้วก็
ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่ง
เออจะมาตามนี้เด้อ
อื ม
และแต่ว่าสามหนึ่งนี่บ่จัดให้เพราะว่าให้ให้เป็นตัวเด่นไปแล้วเด้อ
ครับ มันมันมาเลยเด้
มาตัวเด่นให้แล้ว
ครับมัน
คือจัดอยู่นี่คือซื้อสามหนึ่งแล้วก็ วิ่งเนื้อสามวิ่งหนึ่งไปเลย
ครับผม
เออจะจัดให้ไปแล้ว
อืม
เออก็เลยบ่เอามาใส่ในนี่ให้เอาบัตร
ครับ ในส่วนเน้นเลขคำนวณเฮาเนี่ยบัดนี้พ่อ
เลขคำนวณนี่ คือว่าคันเลขติดศูนย์นี่มันจะมีแค่ตัวเดียวเท่านั้นเด้
ครับ
แม่นคันเลขติดศูนย์นี่งวดนี้เด้อ
สามศูนย์
คันมักเลขติดศูนย์คือมักสามศูนย์
ครับผม
มักสามศูนย์เท่านั้นแล้วก็
อืม
คือในใจผู้เฮ็ดนี่มักเก้าเด้
มาเก้าเอาเอาสามเก้าไว้นำแน่สนะ
มักเก้าเออสามเก้า
แต่ว่ากระแสศูนย์มันดังเอาสามศูนย์ไว้นำสมบัติ
เออ เออเออสามศูนย์ไปนั่นเพราะว่าเลขมันติดศูนย์งวดนี้ก็ได้
ครับ
มักเก้าเออสามเก้าและเก้าหนึ่งเท่านั้นเด้
ครับ ครับผม
ให้ไปตัวเท่านี้เออตัวนี้ให้ให้ไปตัวเดียวเด้อ
ครับผมทั้งฟังเก้า
แต่ว่าศูนย์ศูนย์หนึ่งนี่ มีสิทธิ์มาได้คือกัน
มีสิทธิ์วงอีกพอ
เพราะว่าติดศูนย์เด้เออเอาเลยบ่เอาเอามีสิทธิ์มาได้คือกัน
วงอีกคันมันมีสิทธิ์ครับ ครับ
เอาวงให้เด้ออย่างละสองศูนย์เนาะ
ครับ
เอา
อ่าอ่าให้ว่ามีเลขสี่หางนะ
เออ แม่นแม่นเลขซื้อหาง อ่าในงวดนี้
ครับ
ศูนย์มีสิทธิ์มาหลายอีหลีได้งวดนี้
ครับ
แม่นแต่ว่ามันเป็นหยังตี
ครับ
มันเป็นหยังตีคือเป็นหยังคือบ่ศูนย์ไว้เลยเพราะว่ามันคำนวณออกมาแล้วมันได้ตัวนี้
ครับ
แต่คำนวณมาแล้วมันได้ตัวนี้ก็เลยบ่เฮ็ดศูนย์ไว้แต่ว่าศูนย์มันมาแห้งอีหลีเด้ในงวดนี้เด้
ครับผม
มาแห้งได้ก็เลยเอามีสิทธิ์มาคือสามศูนย์และศูนย์หนึ่ง
ครับ
เอาจับทุบให้แล้ว
อ่าก็ถือว่าชัดเจน
เอาบานนี่เอาเลขความฝันเนาะ
อ่าเอาเดี๋ยวให้ผมอธิบายจักหน่อยสักกันบาดนี้
เลขความฝันนี่ เออเอาเอาเอาอธิบายตอนไหน
อ่าบาดนี้ก็จะมีเลขอยู่ อ่าทั้งเบิดทั้งวันเลยก็มีเลขอยู่
สิบสองคู่
อ่า ฟังละหกชุด
เออหกชุดยะฟังหกชุด
อ่า ฟังละหกชุด ซึ่งหกชุดนั่นก็มามีตัวเน้นอยู่ฟังละสองชุด
แมน
เอาง่ายๆมามีเลขสี่หางละไปตัวเน้นนะ
แมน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 
ครับ แต่ซึ่งในส่วนติดสามก็เป็นสามเก้ากับสามศูนย์
เออเออ
แต่ว่าในส่วนติด หนึ่งเนี่ยก็จะมีเก้าหนึ่งกับศูนย์หนึ่งอ่าสี่หาง อ่าแล้วแต่ผู้ชอบก็จะ
เออเออเออ
ชอบก็จัดคัดกับพันแต่ว่าวันนี้ในส่วนเลขความฝันวันนี้พอเอาล่องเว้าสู่ฟังรู้เปลี่ยนได้เป็นจะเป็นเลขเป็นเบอร์วะ
เลขของฝันนี่คือฝันฝันตองเออฝันขึ้นที่มาเอามันมันเป็นแบบว่าเรียกออกมาปุ๊บมันยังเมื่อเมื่อรู้มากเขาเรียกเอามาเอาเนาะก็เลยบ้านฝัน
ครับผม ครับ
ก็ฝัน เออฝันขึ้นขึ้นวันที่สิบแปดเนาะขึ้นวันที่สิบเจ็ดมาเนาะมานี่เลยให้แต่เต้วิ่งก่อน
ครับ ครับ ครับ
เลยบอกว่ามาขึ้นวันที่สิบแปดฝันมาสิฝันว่าผู้หญิงโอ้ฝันว่าผู้ชายสองคนตีกัน ตีกันแล้วผู้นึงตายผู้นึงบ่ตาย
ตีกันนะครับ
อ่า
ไว้พี่น้องฟังดีๆแล้วตีกันหมายถึงว่าทะเลาะวิวาททะเลาะกันตีกันชกกันเนี่ยนะ
เออผู้ ผู้ชายเออ ผู้ชายสองคนตีกัน
ครับ
แต่ผู้หนึ่งตายผู้หนึ่งบ่ตาย เนาะ
ครับ
เอาเลยตีเลยบาดนี้ผู้ที่ฝันนี่ผู้ฝันนี่ จะตีความหมายออกไปให้ว่า จะให้เป็นเลขสามตัว
ครับ
เนาะ มันจะเป็นไปได้สองอย่าง คือคือในคืนนั้นฝัน ผู้ชายตีกันผู้นึงตายผู้นึงบ่ตาย
ครับ
ก็เลยจะตีให้เนาะเอาเป็นเลขสามตัวได้
ครับ ครับ ห้าศูนย์ห้า
เออ จะตีให้จังซี่เพราะว่าผู้นึงตายเด้
ครับ
ผู้ชายสองคนตีกันแล้วผู้นึงว่าตายผู้นึงบ่ตาย
ครับ
ผู้ชายก็หาผู้ชายก็หาแต่ผู้นึงตายมันจะเป็นศูนย์
ครับ
อืมแล้วบัดนี้ ตีให้จังซี่แล้วบัดนี้ มีผู้หนึ่งมาบอกกันว่าว่าเอ้าผู้ชายสองคนเด้สองสิไปนี้ไปใส่เพิ่นว่าอีกละ
โอ้
สองสินี้ไปใส่
ห้าสองศูนย์สองยังสิบอกว่า
ห้าสองห้า
สองห้า
แมนห้าสองห้า
ห้าสองห้าโอ้เป็นสามตัวน้ำห้าสองห้าเอาล่องเขียนมึงดู
เออเออ เออเออเอา จะให้สองสุดเด้อ
ครับ
อ๋อยังบ่แล้วที่ความฝันยังฝันอีกอยู่เด้
โอ้ยังขวานต่ออีกอยู่โอ้ยเดี๋ยวก็สันหาศาสตร์มาปลูกวันเด้อบัดนี้ปวดขา
แมนจะได้อีก เออจะได้ <laughs> จะได้อีกสองสุดเด้อเอาจะให้เป็นซี่ เอาเพิ่นให้มาวางซี่
ครับ
คือคือที่แรกตีให้เม็ดเดียวนี่เด้
ครับ
เพิ่นเลยบอกว่าเอ้าผู้ชายสองคนเด้ คือบ่มีสองว่าซั่น
ครับ
เอา คันสองจะเอาสองหยังเอาห้าสองห้าคือกัน
โอ
อืมแต่ว่าหานี่บ่หนีไปใส่เพราะว่าอันนี้บาดนี้
้ ครับ
ต่อมา ฝันว่าเขาเจ้าไปเอาเลขมา อืมเขาเจ้าปล่อยต่องวดแล้วเด้อว่าซั่น
อืม ครับ
ขึ้นต่อมาอีกเด้
ขึ้นที่สอง
แม่นแม่นถัดกันมาอีกสองมื้อสองคืนเออเลยบาดนี้เขาเจ้าไปเลขมาเลยอย่างนี้เราต้องซื้อไว้ซะก่อน
ครับ
เขาเจ้าพอเขาเจ้าปล่อยมาแล้วว่าซั่น
โอ้
เอ้า ย้ายไปถามน้องเราดูว่าซั่นบอกเมีย
ครับ
ไปถามน้องเราดูเราได้มาตัวใดเขาเจ้าปล่อยต่องวดว่าซั่น
ครับ
บาดนี้พอดีไปจดอันเราผู้นั้นก็เลยจดให้เรา
ครับ
เลยถามเราเลยยางมาเลยถามว่า เราจดให้ตัวไหนล่ะยาย
ครับ
ว่าเขาปล่อยต่องวด
ครับ
เลยว่าอ้าวเลยจดลงให้ในนี่แล้วเนาะอ้าวเก้า
ครับ ครับ
หนึ่งห้า
เก้าหนึ่งห้า
เออ
โอ
เขาจะปล่อยมาตัวนี้เอ้า
้ ครับ
ขั้นปล่อยมาตัวนี้ผีบอกคนคนบอกขึ้นก็เลยบอกว่าเก้า สอง
สอง
ห้า
เก้าสองห้า
เออนี่แหละ
เนี่ย มันก็จะมาเข่านี่คือเอาตัวเนาะพอเนาะ
เออการมาเขาตัวนี้คือเก่านี่นี่นี่คือคือ้เรียกความฝันให้ยางละสองสุดได้นี่นะ
โอ ครับ
เออแต่นั้นมากก็ว่าฝันอีกดอก
ครับ
ฝันเท่านี้แต่ว่าฝันสองคืนระหว่าง คืนนี้ห่างกันอยู่กับตัวนี้สองคืน อืม
อืม
มันจะมีแต่ว่าหานี่บ่บ่หนีไปใส่ดิ
ครับ หาหาบ่หนีไปใส่
เพราะว่า บ่หนีไปใส่
ห้าสองห้าศูนย์ก็มีแล้วเนี่ยชุดแรกเป็นห้าศูนย์ก็มีแล้วเอา
แมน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 ห้าศูนย์ห้าแล้วก็ห้าสองห้าเก้าหนึ่งห้าแล้วก็เก้าสองห้า
เออ อืม ครับผม
คือคือเรียกความฝันเนาะนี่เนาะ
ครับ
เออเอา เอฟ ซี ได้ยินแล้วถ้าหากว่าผมจัดไปอยู่ในนี่คันบ่ถือ ต้องในความฝันคันว่าผมตีความฝันบ่ถือ
ครับ
เอฟ ซี ทุกท่านที่ได้ยินและฟังอยู่ในขณะนี้เนาะเออถ้าหากว่าตีเป็นตัวอื่นก็แล้วแต่ให้ เอฟ ซี เออตัดสินใจ
อืม
ว่าไปว่ามักชอบตัวใด
ครับผม ครับผม
คันว่าผมพูดไปบ่ถึกในในคำฝัน
อืม
เออถ้า เอฟ ซี ว่าโอ้ยบ่แม่นเด้อตัวนั้น
ครับ
เออก็ให้จัดไปแล้วก็เฮ็ดไปคิดไป
อืม
เออถ้าว่าถูกต้องตัวใดให้ เอฟ ซี ทุกท่านรับชมรับฟังในอยู่ในขณะนี้ก็ให้เอาเอาตามใจตัวเองชอบตัวเองมัก
ครับ ครับผม
ครับผมผมก็บ่ได้ว่าว่าต้องออกในตัวนี้ผมก็บ่ได้บังคับเด้เพราะว่าผมฝันผมก็ตีคือกันเอ่อ
ครับผม อืม
แอดมินทุกท่านที่รับฟังในขณะนี้
ครับ
ก็ต้องอ่าตีด้วยกันว่าผมฝันว่าจังซี่ล่ะ
ครับผม
เออขึ้นแรกก็ฝันว่าผู้ชายสองคนตีกันตีกันแล้วผู้นึงตายผู้นึงบ่ตาย
ครับ ครับ
ผมก็เลยตีความหมายออกมาจังซี่อืม
อืม
มันสิแม่นบ่
ครับ
คันถ้าหากว่า เอฟ ซี ทุกท่านได้ยินแล้วก็เออตีซ้อยกัน
ครับ
ว่าสิเป็นไปจังไดตามจริงแล้วนี่ผู้ชายนี่ผู้ชายนี่ผมก็ตีไปเป็นห้าและเป็นหกเด้
เป็นห้าเป็นหกนะพอนะ
เป็นห้าเป็นหกเด้
ครับ
ขั้นขั้นตีว่าเป็นหกนี่ผมผมก็สิบ่เอาบ่เอาใส่สองเด้
คันหกเนี่ย
สิ หกแมน
จะเอาไปใช้หยังบัดนี้พ่อ
สิเอาใส่หกศูนย์หกเด้ห้าเพื่อนเด้
โอ้กะสิหาเพื่อกัน
เพราะว่าผู้หนึงตายเด้
โอ้ก็แปลว่ามั่นใจขึ้นว่าเลขงวดนี้สิหาบคันมาสามตัวนี้ขึ้นว่าสิหาบ
แมน แมนแมนแมน
อืม
ขั้นขั้นผมตีไว้ไว้ว่าผู้ชายเป็นหกผมจะเอาเลขสองออก
ครับ
ผมจะเอาหกศูนย์หกเอาศูนย์ไว้เครื่องคือเก่าเพราะว่าผู้หนึงตายเด้
อืม ครับว่าศูนย์ไว้เครื่องคือเขา คันในกรณีที่มาหกมา
แมนแมนคันเอาหกศูนย์หกก็คือเอาศูนย์ไว้เครื่องคือเก่าแบบนี้แหละ
ครับ
อันนี้เลยว่า อืมผู้หนึ่งเป็นว่าเอ้าแล้วคนสองคนสองคือสิบ่มีว่าซั่น
ครับ
เอ้าคันสองบ่มีสิเอาไปไว้ยังไงเอาก็เอาหาสองหาตัวว่าซั่นผมก็เลยเอาไปตามเพิ่นบอกเนาะ
ครับ โอ
เออ้ ตามดุลพินิจแต่ว่าแต่แต่ละบุคคลเพิ่นเพิ่นตีความหมายมาจังซี่อ่าผมเลยหาสองหาเด้อ
ครับ ครับผม
อ่าผมจะให้สี่สุดเออในความฝันของผมแต่ว่า เอฟ ซี ฟังไปแล้วว่าห้วยมันบ่แม่นเด้มันต้องเป็นตัวนั้นตัวนี้เออแล้วแต่แต่
ครับ
เอฟ ซี ทุกท่านเนาะตามรับชมรับฟังนำกัน
ครับ
ว่าจะเป็นตัวใดนั่นเออให้ออกความเห็นมาแล้วก็ตีไปในความฝันของผมเด้อคันผมฝันออกไปมันมันสิแม่นอยู่เด้คือคือ
ครับ ครับ แม่นแม่นครับพอแกนขันแม่นฝันเห็นบางงวดก่อน
เออเออเออ
หลายหลายงวดที่ผ่านมาน่ะไป
แม่นแม่นแม่น
คันคันได้ฝันแม่นรถคันฝันประกอบ
แม่นคือคือผมฝันว่าผมตีให้หนึ่งแปดศูนย์เนาะหนึ่งกับเจ็ดจะเป็นตัวเดียวกันเด้
ครับ
เออหนึ่งกับเจ็ดจะเป็นตัวเดียวกันถ้าเป็นเจ็ดนี่ก็จะเป็นเจ็ดแปดศูนย์
ครับ
เออผมก็เลยตีให้หนึ่งแปดศูนย์
ครับ
ลักษณะนั้นอืมอืม
อืม
เขาทั้งฝันทั้งคำนวณเนาะพ่อเมื่อกี้
แมนแมนแมน
ครับผม
ก็เลยจะเป็นลักษณะนั้นแต่ตามจริงแล้วนี่ คันว่าผู้ชายตีกันนี่ผมก็ตีไปซ้ำนี่แหละว่าห้าศูนย์ห้า เลขสามตัว
ครับ
แล้วก็ห้าสองห้า แล้วขึ้นรุ่นมาผมก็มาฝันว่า
ครับ
เออเขาเจ้าไปเรียกมาแล้วเด้อเขาเจ้าปล่อยมาแล้ว
ครับผม
เออซื้อไว้เด้อรีบซื้อไว้เด้อต่องวด
ครับ
เออเขาเจ้าให้มาตัวใดก็เลยถามแฟนบาดแฟนเลยบอกว่าเพื่อนให้เก้าหาหนึ่งมา เออ
อืม
ผมเลยอ้าวคันเก้าหาหนึ่งนี่ ผีบอกคนคนบอกขึ้นเพราะว่าคนที่บอกน่ะเห็นหน้ากันอยู่เสมอ
ครับ
ก็เลยบอกว่าเป็นคนบ่เป็นผีก็เลยว่าอ้าวหนึ่งนี่จะเป็นข้อสอง
อืม ครับผม
ก็เลยตีเก้าสองห้าและเก้าหนึ่งห้าให้ไปยังละสองสูตร
ครับผม